สวัสดีชาวครีเอเตอร์ทุกคนค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้สาวบ้านนามาทำธุระค่ะ สาวบ้านนามาทำธุระค่ะ ไม่ได้ไปทำงานเนาะ อากาศดีมากค่ะ แดดอ่อนๆค่ะ ออกมาข้างนอกก็ใส่แมสค่ะ ใส่แมสปิดผ้าปิดจมูกเนาะ เราก็มาชมบรรยากาศค่ะ ขอบคุณทุกคนที่มาให้กำลังใจเนาะ นี่ค่ะ ทองอุไรสวยมากค่ะ เบิ่งแน่ เหลืองอร่ามค่ะ ติดตามสาวบ้านนาได้ทาง YouTube ด้วยนะคะ สาวบ้านนาก็เริ่มทำ YouTube แล้วค่ะ เริ่มทำ YouTube แล้วเนาะ เหลืองอร่ามสวยงามมากค่ะ สวยมากค่ะ สวยแบบหาที่ติไม่ได้เลยค่ะ แบบว่าถ้ากินได้เนาะ ถ้ากินได้จ้า คือสิบ่ยั่งเนาะ งามหลาย คือบ่กินได้เหรอ สาวบ้านนาสะออนแฮงแฮง ออนซอนจ้า สวยมากค่ะ ดก ดอกแบบว่าเยอะมากค่ะ ดอกเยอะค่ะ เป็นพุ่มเป็นพวงค่ะ ผึ้งก็มาเยอะมากค่ะ ผึ้งก็มาดอมดมเกสรเนาะ เกสรของดอกไม้ค่ะ มันจะหอมหวานค่ะ ผึ้งก็มาเยอะค่ะ วันนี้ผึ้งมาเต็มค่ะ สาวบ้านนาก็มาทำธุระค่ะ มาทำธุระเสร็จแล้ว ก็จะไปทำธุระต่ออีกที่ใหม่ค่ะ วันนี้มาเป็นเดินงานราชการค่ะ สวยงามมากค่ะ ก็ไม่อยากจะเชื่อเนาะ นี่ค่ะ ธรรมชาติที่สรรสร้างมาค่ะ สวยงามมากค่ะ ถ้าเราเด็ดไปมันก็จะเหี่ยวเนาะ ถ้าให้มันอยู่แบบนี้มันก็จะสวยอยู่แบบนี้ค่ะ ให้มันร่วงเองค่ะ ให้มันร่วงโรยเองตามกาลเวลาเนาะ สะออนแฮงจ้า เมื่อคืนฝนตกค่ะ เมื่อคืนฝนตกก็ดอกไม้ก็จะเปียกเนาะ น้ำผึ้งก็จะมาเยอะค่ะ ผึ้งมาเยอะทำให้ดูสวยมากค่ะ ทำให้ดูสวยมาก สาวบ้านนาเห็นแล้วก็ประทับใจมากค่ะ ออนซอนจ้า สวยงามมากค่ะ ไปที่ไหนก็มีเยอะมากค่ะเนาะ ทุกวันนี้ดอกไม้สีทองค่ะ อุไรสีทองค่ะ ก็จะออกมาอย่างนี้เยอะมากค่ะ สวยมากค่ะ ยิ่งถ้าตรงไหนที่เราไปตามข้างทางเนาะ ถ้าเราไปตามข้างทางค่ะ จะเห็นว่ามีดอกอุไรสีเหลืองทองเยอะมากค่ะเนาะ สาวบ้านนาสะออนจ้า ออนซอนหลาย งามแฮง ก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ใครที่ติดตามสาวบ้านนาทางคลิปเรียว Facebook ก็ติดตามสาวบ้านนาได้ทาง YouTube ด้วยเนาะ สาวบ้านนาทำ YouTube ด้วยค่ะ แล้วก็ทำ TikTok ด้วยเนาะ ก็ติดตามกันได้ค่ะ ธิดารัตน์สาวบ้านนาค่ะ ขอบคุณมากนะคะ